สวัสดีค่ะ มาพบกับ Parinda in Sweden อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งมาดองกันค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
อืม อันนี้คือกอหน้าบ้าน อันนี้คือกอหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็โอ้ยใหญ่อยู่ แต่รอให้มันแบบแทงยอดขึ้นมาก่อน แล้วก็อีกหนึ่งกอเนี่ยค่ะ กองแล้วสองกอเดี๋ยวจะมาขุดเอา <laughs> โอ้ยหนาม ค่ะเรามาเก็บผักค่ะ ผักอะไรผักเสี้ยน เสี้ยนฝรั่ง เก็บมันมากเลย แต่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นี่ค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษ <laughs> ไม่มีเยี่ยวหมานะคะ อยู่ในบ้านเลยนะเนี่ย อยู่ในบ้านคนเลย ถ้าอยู่ในป่าก็จะแบบเป็นในนั่นเหมือนกันนะ บางทีก็มีหมามาเยี่ยวเนาะ ไอ้ นี่ ถอนรากไปเลยนะเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะมาขุดเอาค่ะทั้งกอเลย <laughs> มีผักเสี้ยนของตัวเอง ช่วงนี้ก็จะมีผักขมด้วยนะ นี่ โอ้ยยินเสียงแล้วป๊อปแปะ นี่ นี่ นี่ชุดใส่ก็สุดยอด <laughs> เอามาทั้งรากเลย นี่ เก็บมาทั้งถอนรากถอนโคนเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ปีหน้า เหมือนวัชพืชนะ แต่ไม่ใช่ หอมกระเทียมค่ะ นี่ เต็มถุงนี่เลยค่ะ แต่ว่าพอดองไปแล้วก็คือคงจะเหลือครึ่งนึง
ไปทางนู้นค่ะทางนู้น
หลังบ้านอ่ะเต็มเลย โหดูค่ะ อะไรที่ทำค่ะ ฟืนเต็มบ้านเลยเนี่ย อันนี้ก็คือใบบัวบก ใบบัวบกฝรั่ง นี่เนาะ พร้อมใบตำแยนะคะนี่คือต้นตำแย กินได้แต่ว่า มันจะคัน <laughs> มันจะคันนิดนึง แล้วก็มีดอก แต่เขาบอกว่าเขาไม่ให้กินดอกนะ มันจะแบบว่าคันคันคอ ต้องกินเฉพาะที่เป็นใบ ค่ะ นู่นค่ะเต็มเลย เป็นแถวยาว มีจานแถวนี้ อันนี้คืออยู่ใต้ถุนบ้านนะคะเนี่ย อันนี้ ใบเขียวมากเลย กองหินมันก็ยังเกิดเลยนะคะเนี่ย ดูสิเป็นกอง เป็นหย่อมๆเลย ดูไกลๆมันใบมันจะคล้ายๆไอ้สะระแหน่นะ มันย่นๆเหมือนสะระแหน่ แต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นเหมือนออกเหมือนกระเทียม กระเทียมโอ้ยมีอู้ตรงนี้ข้างหลังรถเนี่ยเต็มเลยอย่าถอยรถมานะเนี่ยเสียดายอ่ะ นี่ โอ้ยใบแบบใหญ่มากเลยต้องให้มันโตนะถ้าทางจะอวบ อวบมาก แล้วนี้ก็ต้นต้นสะเดาสะเดาฝรั่ง โอ้ยดูเป็นแถบเลยอ่ะ แค่อยู่ในเขตรั้วบ้านนะเนี่ย เยอะมาก แล้วก็มีดอกอะไรเนี่ยใช่ดอกอะไรหรือเปล่า โรซิฟัสหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ดอกอันนี้เขาจะห้ามเก็บ ผิดกฎหมาย ดอกโรซิฟัส เต็มเลย โอ้ยเป็นแถบเลยนะคะ แค่นี้ก็คือดองได้แล้วเนี่ยประมาณสองโหล สองขวดโหล